สวัสดีครับทุกท่านนะครับมาพบกันนะครับผมหนุ่มโคราชนะครับช่องนี้เป็นช่องหนุ่มโคราชทอล์กนะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์นะครับประเด็นที่มันแปลกๆและมันดูแหม่งๆยังไงไม่รู้นะครับ กรณีที่วุ้นเส้นหรือ ฮุนเซน นะครับออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรไม่มีทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้นอยู่ที่ประเทศกัมพูชา มันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆวุ้นเส้นนะครับออกมาการันตีการที่ดอกเตอร์ทักษิณไม่มีทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ออกมาพูดค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะชัดถ้อยชัดคำ ซึ่งเรามองแล้วเอ๊ะมันมันมัน มันแปลก มันแปลกตรงที่ว่าการที่จะต้องออกมายืนยันขนาดนี้เนี่ยนะครับเท่ากับว่า เอ่อมันก็คลายความสงสัยให้กับคนไทยทั้งประเทศที่กำลังสงสัยอยู่และมีบางกลุ่มบางพวกเนี่ยพยายามที่จะโยงว่าดอกเตอร์ทักษิณมีทรัพย์สินมีหุ้นมีธุรกิจอยู่กับ วุ้นเส้นนะครับแล้วทำไมวุ้นเส้นจู่ๆออกมารูปแบบนี้นะครับเมื่อคืนเนี่ยผมก็คุยกับพี่หนุ่มเสรภูมิไปแล้วว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันมีอะไรแปลกๆมันมีอะไรไม่ชอบมาพากล เอ่อมันผิดสังเกตตรงที่ว่าทำไมดอกเตอร์ทักษิณเข้าไปอยู่ในคุก แล้ว บินไปดูไบบินไปทำไม บินไปกลับมาปุ๊บมาติดคุกโดยดีโดยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นและก็ไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้น มาแล้วมาติดคุกเข้าสู่กระบวนการนะครับอีกหนึ่งปีตามนั้นเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยคือข้อต่อรองและการคุยกันแล้ว โดยการเอาแพทองธารออกจาก ออกจากกระดานนี้ไปก่อน และให้ดอกเตอร์ทักษิณเนี่ย ติดคุกเพราะว่าถ้าหากว่าแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วดอกเตอร์ทักษิณเนี่ยคือพ่อของนายกรัฐมนตรีต้องติดคุกเนี่ยมันก็จะดูเป็นแปลกๆดูแล้วรู้สึกว่า เออมันไม่เหมาะสม ก็เลยต้องเอาแพทองธารออกไปก่อน เอาออกจากความเป็นนายกแล้วก็เอา แล้วก็เอาดอกเตอร์ทักษิณเนี่ยนะครับเพื่อให้พ้นมลทินทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอ่ะเอาไปติดคุกหนึ่งปีนะครับเข้าสู่กระบวนการหนึ่งปีนะครับหลังจากเนี่ยนะครับหลังจากนี้ก็ มันเป็นความร่วมไม้ร่วมมือซึ่งผมมองเห็นแล้วว่าความร่วมไม้ร่วมมืออันเนี้ย มันง่ายเกินไปที่พรรคประชาชนเนี่ยกับพรรคภูมิใจไทยจะจับมือกันแบบลุยไฟ ไอ้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยจับมือกันแบบลุยไฟหมายความว่าอะไรครับคือ พรรคประชาชนรู้ทั้งรู้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยฉ้อโกง พรรคเอ่อ พรรคภูมิใจไทยฉ้อโกงโดยเฉพาะอนุทินเนี่ยมีปัญหาเรื่องการทุจริตเนี่ยหลายโครงการรวมทั้ง โฉนดที่ดินที่ไปรุกพื้นที่ป่าสงวนเขาใหญ่ด้วยนะ มันไม่ได้จบอยู่แค่นี้เรื่องรันเวย์เอ่ยเรื่องรัฐสภาการสร้างรัฐสภาเอ่ยโดยบริษัทชิโนไทยซึ่งกำลังจะถูกดำเนินการกำลังจะถูกดำเนินคดีและมันที่มันแปลกก็คือในขณะพร้อมกันณเวลาเดียวกันเนี่ยปปชเนี่ยทั้งสี่คนกลับถูกดำเนินคดีนะครับโดย ศาลปกครองสูงสุดดำเนินการนะครับพูดได้ง่ายว่า มีคดีละตอนนี้ก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบของคณะกรรมการไอของ ทีมปปช เนี่ยมันผิดสังเกตตรงไหนรู้ไหมครับเพราะว่าไอ้ทีมเนี้ยทำ ทำเรื่อง ทำเรื่องของนาฬิกายืมเพื่อนของประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับซึ่งมันผิดสังเกตนะครับนาฬิกายี่สิบห้าเรือน และเรื่องนี้ทำไมจู่ๆมาเกิดพร้อมกันท่านลองลำดับเรื่องดูนะครับ เอ่อการ การจับมือของพรรคประชาชน กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย มันมันน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่ทำไมมันถึงเป็น ไม่ใช่เพราะว่าพรรคประชาชนไม่มีทางเลือก หรือพรรคประชาชนเนี่ยทำไมถึงไม่เลือกเพื่อไทยทั้งๆที่เงื่อนไขมันง่ายกว่าและมันน่าจะจบได้ดีกว่าด้วยซ้ำไปและตัวเองไม่เสียอะไรเลย แต่กลับจู่ๆไปจับมือกับภูมิใจไทยมันมีอะไรแน่ครับมันไม่ได้จบอยู่ที่ว่าเอ่อเอาเอาหล่อหรอครับมันไม่ได้จบอยู่ที่เอาหล่อซึ่งพรรคประชาชนพยายามที่จะพูดเสมอว่านี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดตัวเองยอมที่จะให้ประชาชนเกลียด เพื่อที่จะผ่าทางตันของประเทศเพื่อที่จะให้ประเทศมีทางออกเพื่อยุบสภาเรื่องนี้ยิ่งไม่ make sense เลยครับมันมันเชื่อไม่ได้อ่ะคือคนที่คนที่คุณยกให้เป็นนายกอ่ะมันมีคดีฉ้อโกงไง และประชาชนรู้กันทั้งประเทศเกี่ยวกับกรณีการฉ้อโกงของพรรคภูมิใจไทยว่างั้นอ่ะทั้งพรรคอ่ะ แต่คุณกลับลุยไฟ ไม่ฟังเสียงประชาชนแล้วไปดำเนินการไปจับมือเนี่ยไอ้การจับมือเนี่ยมันก็เป็นเรื่องคือผมผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเรามองกันดีๆแล้วเนี่ย ผลประโยชน์ต่างตอบแทนแน่นอนเลือกนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเสมอหลายครั้งว่าการที่พรรคประชาชนเนี่ย นะครับยื่นข้อเสนอต่อพรรคภูมิใจไทยหรือภูมิใจไทยอาจจะยื่นข้อเสนอมายังพรรคประชาชนด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยฉันจะเคลียร์คดีทุกอย่างของแกให้เพราะฉันเข้าสู่อำนาจ และมีสองสการันตีให้แกไม่ต้องห่วงผมคิดว่าความเชื่อมั่นคือพรรคประชาชนนะครับมองว่าสถานการณ์การเมืองมันน่าจะไปต่อ ทาง ทางภูมิใจไทยน่าจะได้เข้าไป ยึด ยึดอำนาจของ การบริหารประเทศได้และคงใช้อำนาจอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างจะชัดเจนและอาจจะมีสองสเป็นคนการันตีให้ ตัวเองก็เลยอ่าถ้างั้นกูจับมือด้วยกูโอเคนะครับเพื่อที่จะรักษาสสสี่สิบสี่คนไว้ ถ้าสสสี่สิบสี่คนปิวไปเนี่ยนะครับคนพวกนี้หมดอนาคตทางการเมืองเลยนะจบเลยนะ และทาง พรรคประชาชนก็คิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นถ้าฉันทำอย่างนี้ฉันก็รักษาสี่สิบสี่สสได้และคดีต่างๆมันจะหายไปด้วย ซึ่งมันเป็นภาพที่พรรคประชาชนอาจจะมองว่านี่นี่คือการใช้อำนาจพิเศษแต่ในผลของประชาชนกลับมองว่านี่คือการที่คุณไม่รู้กาลเทศะไม่รู้ผิดรู้ถูกกลับไปตั้งกลับไปยกให้คนที่มีมลทินทางด้านการทุจริตและการโกงเนี่ยเข้าขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยแน่นอนครับปฏิกิริยาของกองทัพที่ออกมาก็ค่อนข้างชัดเจนว่าต่อต้านอนุทินชาญวีรกุล และค่อนข้างพูดแรงเรื่องคดีด้วยจี้มาเรื่องเฮ้ยคุณไปจัดการคดีของคุณให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะมารุ่งมายุ่งมาเปิดด่านหรือปิดเอ่อจะมาเปิดด่านไม่ควรทำอย่างนั้นอันนี้ในระดับ ผู้บัญชาการกองทัพนะ พูดคำนี้ถือว่าแรงมากนะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาด้วยครับเพราะว่าปฏิกิริยาแรกของนายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยประกาศเลยตอนเข้ามาแรกๆเลยบอกว่าฉันจะ สานสัมพันธไมตรีกับกัมพูชาจะรื้อฟื้นตามแนวตะเข็บชายแดนทันทีให้เร่งให้รีบเอ่อเร่งด่วนที่สุดอ่ะพูดได้ง่ายการให้สัมภาษณ์นะ ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมมองว่ามัน มันเหมือนเป็นการขุดบ่อล่อปลาหรือเปล่า ขุดบ่อล่อปลาเพื่อให้สองพรรคเนี่ยมันมาตกกันแล้วคุณลองคิดดูนะ คดีแอบอ้างสถาบันของพรรคภูมิใจไทยยังคาอยู่นะ อย่าลืมนะครับยังคาอยู่นะนี่กำลังดำเนินการในการฟ้องร้องที่ไปแอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์นะ ว่าทำเพื่อข้างบนเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดว่า เอ่อทำเพื่อสถาบันมาแอบอ้างเพื่อแรงจูงใจ เพื่อให้ตัวเองสำเร็จผลเพื่อให้คนเหล่านั้นเชื่อ ผมคิดว่าคงมีสองสอเป็นแบ็คให้ด้วยซ้ำไป นะครับมาการันตีเรื่องนี้ไม่งั้นเนี่ยภูมิใจไทยไม่กล้าพูดอย่างนี้เด็ดขาด อันนี้แหละครับมันจะก่อประเด็นและปัญหา ที่ทำให้เรามองเห็นมิติอีกมิติหนึ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่คือหรือว่าการกระทำการกระทำครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นการ มันเป็นการพยายามที่จะเอาเอาสองพรรคที่มันมีปัญหาเนี่ยพรรคหนึ่งนะครับพรรคหนึ่งเป็นพรรคที่ ทำ เพื่อ หลักการของตัวเองก็คือพรรคประชาชนคือต้องการที่จะเปลี่ยน ต้องการที่จะ มาแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยแนวความคิดของตัวเอง อีกพรรคหนึ่งก็ โกงจนไม่รู้จะโกงยังไงโกงจนกลายเป็นว่าประเทศวิบัติเข้ากับพรรคไหนก็ได้ก็ถือว่าพรรค พรรคภูมิใจไทยถือว่าเป็นพรรคที่ชั่วที่สุดคือพรรคที่โกงอย่างโจ่งครึ่มที่สุดใช้อำนาจหน้าที่แบบที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าถ้าหากผมเป็นรัฐพันลึกอะผมก็ไม่ปล่อยไอ้สองพรรคนี้ไว้แน่นอนครับ เพราะอีกพรรคหนึ่งนะครับเอาหลักการของตัวเองซึ่งมันไม่ได้เป็นหลักของคนไทยทั้งประเทศเนี่ย นะครับคิดแบบนั้น ก็คือไปไปกล่าวหาสถาบันว่าสถาบันคือคือส่วนที่ทำให้บ้านเมืองมันเกิดแบบนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย รัฐพันลึกเองก็มองว่าเฮ้ยอันนี้มันคือปัญหา คือถ้ามันจะเป็นแบบนี้ต่อเนี่ยเสถียรภาพของประเทศไทยเนี่ยมันจะไม่มั่นคง คือมันมีคนที่คอยยุแยงมีคนที่คอยพยายามจะบั่นทอนความมั่นคงของประเทศโดยอ้างว่า สถาบันหรือหรือ หรือคนที่อยู่ข้างหลังการรัฐประหารทั้งหลายเนี่ยก็คือ คนที่ต้องการต้องการควบคุมประเทศอะไรทำนองนั้นนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย พรรคประชาชนเองเนี่ย คือปัญหา และอีกอย่างหนึ่งพอมาเห็นอากัปกิริยาของพรรคประชาชนที่เคยร่วมกับเพื่อไทยเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นแล้วมันไม่ได้มีเจตนาหวังดีต่อประเทศหรอกแต่ว่ามันสามารถมันเข้ามาแบบสามารถทำลายใครก็ได้ นะครับที่ ที่เป็นปรปักษ์กับเขาหมายความว่าพรรคประชาชนนะครับมันมองเห็นเขาลางแล้วก็เป็นพรรคที่ ถ้าถามว่ามันมีมาตรฐานมันมันไร้มาตรฐานเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ความกระเลวกระลาดกระเลวกระลากของสสด้วยเนี่ยมันยิ่งไปกันใหญ่มันมาจากมันมาจากคนที่บางทีมันไม่มีวุฒิภาวะ มาจากคนที่ ที่มัน ที่มันมีคดีที่มันมีภาพลักษณ์ที่ไม่เหมาะสมจะมาเป็นตัวแทนของประชาชนว่างั้นเถอะนะครับเราก็เห็นโดยอากัปกิริยาของสสพรรคส้มแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยคือมันก็เป็นแบบ คือไม่มีคนอื่นเขากล้าทำเนี่ยมันกล้าทำว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความกระเลวกระลาดเนี่ยการจัดระเบียบประเทศใหม่หรือการที่จะทำให้ประเทศเดินไปแบบนี้เอ่อเดินไปในถูกที่ถูกทางอ่ะมันมีความจำเป็น ผมพูดไปในคลิปของช่องหนุ่มโคราชเจาะกระแสแล้วนะครับในประเด็นเรื่องนี้แต่ผมผิดสังเกตอย่างมากก็คือเรื่องของวุ้นเส้นนี่แหละ ที่ออกมา พูดสองครั้งนะครับในระยะเวลาไล่เลี่ยกันก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของการเคลียร์ว่าดอกเตอร์ทักษิณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับธุรกิจภายในกัมพูชา อีกทั้งออกมาพูดอีกอันหนึ่งก็คือรู้จักนักการเมืองหมดทุกคน วุ้นเส้นบอกว่าการที่วุ้นเส้นพูดเนี่ยนะครับที่ที่มีปัญหากับประเทศไทยแล้วทำแล้วคนไทยเกลียดวุ้นเส้นเนี่ยเกลียดวุ้นเส้นอย่างมากเนี่ย วุ้นเส้นก็บอกว่า ถึงเขาถึงประชาชนคนไทยจะเกลียดเขา นะครับไม่ชอบคนเขมรเนี่ยแต่เขารู้จักนักการเมืองทุกคนนะ ไอ้การที่บอกว่ารู้จักนักการเมืองทุกคนนี่สิปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับนั่นหมายความว่ามันมีการขู่จะยึดทรัพย์เนี่ยมันเป็นทรัพย์สินของใครอะ ถ้าไม่ใช่ของดอกเตอร์ทักษิณเพราะบอกว่าไม่เกี่ยวกับดอกเตอร์ทักษิณอ้าวถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าบุรีรัมย์ เพราะบ่อนช่องสายตะกูการฟอกเงินในยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นเป็นพันธมิตรที่ดีต่อวุ้นเส้นและมีการ มีการยกพื้นที่ช่องสายตะกูให้ตั้งบ่อนคาสิโน มีหลายๆพื้นที่ที่เป็นศูนยากาศโดยเฉพาะบ้านหนองจานใช่ไหมครับเป็นที่ฟอกเงินเป็นที่จัดการของเถื่อนของผิดกฎหมายทั้งหลายเนี่ยนะครับเป็นเป็นที่เป็นแหล่งทรัพย์สินเป็นแหล่งเงินทองของบูรพาพยัคฆ์ในสมัยของประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรวงษ์สุวรรณและอนุพงษ์เผ่าจินดาตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับกอบโกยผลประโยชน์กัน ก็คือได้ส่วยจากนั้นว่างั้นเถอะ ไอ้สิ่งตรงนี้เนี่ย ผมมองว่า หลักการแรกเลยคือวุ้นเส้นต้องการแค่ระงับ Entertainment Complex ถ้าภูมิใจไทยขึ้นมา Entertainment Complex ไม่เกิดแน่นอน และน่าจะถ้าร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยนะครับระหว่างภูมิใจไทยเข้ามาแล้วเนี่ย การไปมาค้าขายกันมันก็จะสะดวกด่านก็จะเปิดตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองเห็น ครั้งแรกเลยที่อนุทินชาญวีรกูลได้เป็นนายกเนี่ยก็มีการแสดงความยินดี นะครับของฮุนมาเน็ตนะครับซึ่งเป็นลูกชายของ วุ้นเส้นเนี่ยแล้วก็เป็นผู้นำของประเทศกัมพูชานะครับยินดีแล้วก็มีการเปิดการเจรจากัน เอ็ม โอ ยู เอ่อ จี เอ็ม โอ ซึ่งเอ่ออะไรนะครับ เอ็ม จี โอ ซึ่งกันและกันเนี่ย คือประสานงานกันว่างั้นเถอะ J เอ่อทานโทษครับไม่ใช่ครับ คือ จี บี ซี ไอ้ จี บี ซี ที่คุยกันเนี่ยมันคุยกันเรื่องอะไรครับตกลงที่จะเปิดด่านร่วมกันและก็มีข้อ มีข้อตกลงใหม่กันว่าจะเร่งสานสัมพันธไมตรีซึ่งกันและกันเนี่ยคือไอ้ตรงนี้เนี่ย ณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยเป็นคนไปเซ็นซึ่ง การที่ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าไอ้แกไปเซ็นในในนามอะไร ในเมื่อหนึ่งแกไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว สองอยู่ในช่วงรัฐบาลรักษาการแกไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอย่างนั้นข้อตกลงใดๆทั้งสิ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการรีบทำ รีบยืนยันให้กัมพูชารู้ว่าเฮ้ยฉันจะเปิดด่านเราจะเชื่อมความสัมพันธไมตรีกันแล้วนะแต่มันกลับกลายเป็นกองทัพเกิดความไม่พอใจที่ไปเร่งรีบแบบนี้ณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยเป็นคนแน่นอนชัดเจนว่าเป็นคนของประวิตรวงษ์สุวรรณ เป็นคนของบิ๊กตู่ว่างั้นเถอะทีนี้ไอ้ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมจู่ๆกองทัพถึงมา action และเรื่องนี้ยังความไม่พอใจอย่างยิ่งให้กับวุ้นเส้นนะ วุ้นเส้นตามกำหนดเวลามันจะต้องเปิดแล้วมันจะต้องดำเนินการความคืบหน้าในเรื่องของการเปิดด่านเนี่ยมันต้องดำเนินการแล้วเพราะว่าวุ้นเส้นก็ถูกกดดันโดย โดย บ่อนคาสิโนโดยจีนเทาอยู่แล้วครับซึ่งงบประมาณมากมายมหาศาลที่กำลังจะมาลงที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเรื่อง Entertainment Complex เนี่ยนะครับที่ตกลงคุยกันไว้ ที่สีฮานุวิลเนี่ย ไอ้ตรงนี้สิครับที่ ที่มันที่มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้กดดันไปยังวุ้นเส้นและวุ้นเส้นมองเห็นว่าเฮ้ย อนุทินชาญวีรกุลไม่น่าจะปลดล็อกตรงนี้ได้ละเพราะประชาชนเอ่ยกองทัพเอ่ยเนี่ยนะครับเริ่ม เอ่อไม่ใช่เริ่มครับออกมาต่อต้านชัดเจนเลย ออกมาต่อต้านชัดเจนเลยว่าไม่ให้เปิดด่านโดยเด็ดขาด เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าอนุทินก็กระอักกระอ่วน และไม่สามารถดำเนินการได้สองพรรคที่มีแนวความคิดคล้ายกันก็คือสสพรรคประชาชนเนี่ยเร่งให้เปิดด่าน และมีคนที่ซ้อนมาอีกก็คือพวงทองออกมาเร็วๆเนี่ยนะครับ เอ่อ ออกมาบอกว่ารัฐบาลนะครับควรที่จะเปิดด่านโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อให้เกิดการค้าขายกันต้องแยกให้ออกระหว่างเรื่องการค้าขายความจำเป็น ทั้งทั้งที่พวงทองไม่ใช่สายนี้เลยแต่ทำไมพวงทองออกมาในรูปแบบนี้ เพราะอะไรครับ เพราะผมมองมองว่าพวงทองอาจจะรู้ว่าให้ข้อต่อรองระหว่างระหว่าง อนุทินชาญวีรกูลกับ พรรคประชาชนเนี่ยมันเป็นการปลดล็อก ปลดล็อกคนที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง ก็อาจจะเป็นไปได้พวงทองรู้ก็เลยออกมาสำทับอีกทีหนึ่งเพราะตัวเองมีเครดิตเป็นถึงอาจารย์ทำนองนั้นน่ะแต่ว่าผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่ขัดดูขัดแย้งอย่างมาก คืออย่าลืมว่าอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย ถูกคดีฉ้อโกงนะ และ ทางอนุทินเองเนี่ย ก็กระเฮือนกระหือรือที่จะเปิดด่านแทนที่จะพูดอย่างอื่นกลับกลายเป็นประกาศว่าจะสานสัมพันธไมตรีกันให้เร็วให้รีบเร่งที่สุดเร่งด่วนที่สุด เพื่อที่จะให้เปิดด่านชายแดน เราเห็นครับใครก็มองออกว่าถ้าเปิดชายแดนปุ๊บบ่อนคาสิโนต่างๆของกัมพูชาเนี่ยจะมีคนจะมีคนไทยหลั่งไหลเข้าไปเล่นแน่นอนนะครับถึงจะไม่เยอะมากในช่วงแรกเนี่ยแต่ก็ในระดับหนึ่งเนี่ยเข้าไปแน่นอนนะครับการค้าการขายซึ่งอั้นอยู่ในขณะนี้เนี่ยประเทศกัมพูชาอั้นอยู่เนี่ยคือไม่สามารถส่งออกสินค้าทางการเกษตรมาไทยได้ ในประเทศตัวเองก็กำลังรอคำตอบนะครับจีนเทาทุนเทาทั้งหลายเนี่ยที่รอคำตอบ จากวุ้นเส้นอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยไทยจะเปิดด่านได้ไหม และถ้าหากเปิดด่านไม่ได้การลงทุนทั้งหมดเนี่ยเป็นศูนย์ไปหมดเลยนะเจ๊งเลยนะครับเพราะฉะนั้นวุ้นเส้นมีความอันตรายมากเสี่ยงอันตรายมากกับ กับการที่ยังไม่สามารถเปิดด่านได้จึงมีการขู่กันคุยกันว่าภายในสองเดือนต้องเปิดให้ได้นะ ถ้าเปิดไม่ได้นี่ คนที่เละก็คือภูมิใจไทยนะ ภูมิใจไทยนี่เละทั้งพรรคแน่ครับทั้งเรื่องเงินที่ไปฝากไว้ที่กัมพูชาเรื่องบ่อนสายตะกูเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย วุ้นเส้นเอาแน่ครับเพราะวุ้นเส้นก็เข้าตาจนแล้วเหมือนกันหนีไม่ออกเหมือนกันครับเพราะในสถานการณ์ในประเทศกัมพูชาเองณขณะนี้ก็มีการเคลื่อนไหวในการต่อต้านวุ้นเส้นขึ้นมาแล้วนะ นะครับมีทหารมีตำรวจออกไปปราบจราจลมี มีการเคลื่อนไหวในการต่อต้านอย่างชัดเจนแล้วนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวุ้นเส้นอยู่ในสถานะที่ผมว่าตอนนี้เครียดมากต้องรีบต้องเร่งหาทางออก ไม่งั้นเนี่ยตัวเองสั่นคลอนแน่นอนครับไหนจะต้อง เอ่อไหนจะต้องฟื้นฟูประเทศ ไหนจะต้องเสียหน้ากับการที่ถูกไทยยึดพื้นที่กลับคืนมาด้วย ไหนจะต้องรับปากกับ ไหนจะต้องรับปากกับจีนเทากับกลุ่มทุนต่างๆที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยซึ่งเป็นสายสีเทาทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งบ่อนคาสิโนด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าวุ้นเส้นทำครั้งนี้กลายเป็นลบไปหมดเลยครับเป็นการทำลายตัวเองทำลายตัวเองแบบหาเรื่องทำลายตัวเองอ่ะ วันนี้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับหนึ่งจู่ๆก็ทำให้เสียดินแดนเอ่อจู่ๆดินแดนที่เคยยึดขึ้นมากลับเสียไงกลับเสียให้กับไทยโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้คือโกงไทยไปตอนนั้นน่ะ เนียนไปในยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่มีการประท้วงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โดนกดดันหลายด้านครับด้านหนึ่งก็คือด้านของการเสียพื้นที่ที่ตัวเองเคยยึดครองให้กับไทย สองการเสียชีวิตของทหารนับพันรายและมีการทิ้งศพอย่างเกลื่อนกลาดและมีการวางระเบิดไว้ยังไม่ได้เก็บกู้ออกมาหมด และก็อีกทั้งต้องแบกเรื่องของรับปากกับทุนจีนเรื่องที่จะทำ Entertainment Complex ซึ่งจีนเนี่ยจะมาทำที่สีหนุวิล มันก็เลยกลายเป็นเป็นแรงกดดันไปที่วุ้นเส้นว่าต้องบีบมาที่อนุทินชาญวีรกุลให้ได้คุณจะต้องเปิดด่านหาทางเปิดด่านให้ได้ไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง แต่มันกลับกลายเป็นว่ากองทัพไม่ยอมนี่สิกองทัพออกมาแข็งก้าวมากนะครับแล้วก็ไม่ให้มายุ่งเรื่องชายแดนและก็นะครับตึงประกาศกฎอัยการศึกเอาไว้นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเนวินก็เนวินเหอะแก้ตรงนี้ไม่ได้หรือว่าถ้าอีกแนวหนึ่งก็คือว่า วุ้นเส้นต้องจัดการต้องจัดการกับ ต้องจัดการกับอนุทิน ต้องขู่อนุทินอย่างมากล่ะอนุทินเองเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะไม่รอดอ่ะ อาจจะไม่รอดครับเพราะตัวเองเนี่ยมันมันมีชนักติดหลังหลายอย่างและมีพันธนาการหลายอย่างมากที่ ที่บีบตัวเองเอาไว้ที่มัดตัวเองเอาไว้หนึ่งเรื่องเขากระโดงหัวสวใช่ไหมครับเรื่องที่ดินของตัวเองซึ่งตอนนี้กำลังหลั่งไหลออกมาก็คือเรื่องเรื่องอะไรครับเรื่องโฉนดที่ดินที่ลุกที่ป่าสงวนเนี่ย ห้าผืนที่โอนให้ลูกตัวเองเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องแล้วนะครับเรื่องรัฐสภาอีกเรื่องรันเวย์อีกโอ้โหทีนี้อนุทินเนี่ยโดนหนักเลยนะ กลายเป็นเป้าสายตาเลยครับขยับซ้ายขยับขวาไม่ได้แล้วตัวเองมาปลิ้นด้วยไงตอนนี้มาปลิ้นว่าจากที่บอกว่าจะเร่งเปิดด่านเปิดอะไรก็แล้วแต่พอเจอกระแสต่อต้านกลับกลายมาเป็นว่าจะไม่เปิดด่านจะไม่เจรจาพอพูดคำนี้ออกมามันกระทบกระเทือนไปยังเครดิตของวุ้นเส้นนะ สมมุติว่าวุ้นเส้นเกิดไปรับปากไว้แล้วทั้งหมดว่าเฮ้ยภายในสองเดือนเราเปิดแน่ และเงินจะหลั่งไหลเข้ามาประเทศกัมพูชาเช่นเดิมเพราะต้องทำอย่างนี้ครับเพราะจีนก็ไม่ให้กู้ ตรงอื่นก็ไม่ให้กัมพูชากู้แล้วเพราะเบี้ยวหนี้เขาถูกไหมครับเมื่อเบี้ยวหนี้แบบนี้เนี่ยผมถามว่า ภายในสองเดือนเนี่ยถ้าไม่มีเงินหมุนเข้ามาในประเทศกัมพูชานะ ไม่มีเงินเข้ามาเนี่ย เละครับ กัมพูชาเละแล้วมันจะเกิดการจลาจลขึ้นดีไม่ดีผมมองว่าเอ่อเนปาลโมเดลมันจะเกิดขึ้นในกัมพูชาทันทีนะ นี่คือความอันตรายที่วุ้นเส้นเองจะต้องทำทุกทางเพื่อเคลียร์ปัญหาจากที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้เนี่ยสร้างความสร้างความเสียหายให้ตัวเองอย่างยับเยินนะ แล้วโดยเฉพาะนะครับเป็นแบ็คให้กับอนุทินเข้ามาเข้ามา ยึดอำนาจรัฐเนี่ย โดยที่ ไปรับปากรับคำและไปเอาเงินของบรรดา บ่อนคาสิโนกับจีนเทาเนี่ยมาจ่ายไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงครับทีนี้มันจะลามไปหมดเลยครับไอ้ที่ออกมาสลอนไม่ว่าจะเป็นไอ้จุตุพรไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าวุ้นเส้นแกไม่ปล่อยหรอก แกไม่ปล่อยตรงที่ทำงานแล้วไม่ประสบผลสำเร็จเพราะความเสียหายมันเกิดขึ้นกับวุ้นเส้นคนเดียวไง เมื่อวุ้นเส้นเกิดปัญหาเนี่ยผมถามว่าเขาก็ต้องฟาดงวงฟาดงามาที่พวกนี้อย่างอย่างมากและเขาขู่แล้วนะเขาบอกแล้วนะว่าเขารู้จักนักการเมืองทุกคนนะเขาสนิทสนมกับนักการเมืองทุกคนแสดงว่านักการเมืองไปมาหาสู่ กับวุ้นเส้นเนี่ยตลอดเวลา รู้จักกันตลอดเวลาว่างั้นเถอะ โดยเฉพาะผมเชื่อมั่นว่าคำว่าชอช้างเนี่ยมันก็คือชิดชอบแหละแล้วก็ชาญวีรกุลนี่แหละผมคิดว่าสองตระกูลเนี่ย ที่มีทรัพย์สินบางอย่างอยู่ที่กัมพูชาหรือมีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่ที่กัมพูชา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่ยากครับถ้าเรามองถึงมิติแบบนี้เนี่ย วุ้นเส้นต้องต้องเร่งหนีตายครับไม่งั้นตัวเองตาย ไอ้คำว่าตัวเองตายคืออะไรครับเพราะถูกบีบอัดจากทุกด้านถ้าหากไม่ดีประชาชนออกมาขับเคลื่อนเนี่ยควบคุมควบคุมไม่ได้ และเกิดมีการรัฐประหารซ้อนขึ้นมาในกัมพูชานี่วุ้นเส้นนี่จบทั้งหมดเลยนะ ไม่เหลือเลยนะครับไอ้ที่ ไอ้ที่ทำขึ้นมานี่บรรลัยหมดเลยนะครับและมันจะบรรลัยว่าวุ้นเส้นไม่ยอมเจ็บคนเดียวอยู่แล้วครับอย่างน้อยในไทยก็จะต้องนักการเมืองในไทยก็จะต้องถูกเปิดเผยยับอยู่แล้วครับผมเชื่อมั่นว่า เอ่อเสือเฒ่าอย่างวุ้นเส้นเนี่ยไม่ธรรมดา เขาสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับถ้าหากเขาไม่บรรลุเป้าหมาย ทีนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าวุ้นเส้นไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดแบบเบ็ดเสร็จแล้วนะตอนนี้ความระส่ำระสายเกิดขึ้นจากจีนเทาตกลงแล้วจะเคลียร์ประเทศไทยได้ไหมเพราะประเทศไทยคือแหล่งเงินไง ถ้าไม่มีประเทศไทยเปิดไม่มีประโยชน์ในการเปิดคาสิโนเลยเปิดไปก็ไม่มีคนไปเล่น ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ความเฟื่องฟูความเฟื่องฟูหรือการกินอยู่ของประชาชนเมื่อไม่มีเงินไปหมุนในประเทศกัมพูชาไม่มีเงินภาษีได้เข้ามาจากการเก็บนะครับ เอ่อเก็บค่าเก็บค่าสัมปทานบ่อนเนี่ย แล้วกัมพูชาจะเอาจะเอาเงินจากไหนมา ในเมื่อส่งออกก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เพราะลูกค้ารายใหญ่ของกัมพูชาคือไทย เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีไทยมีเม็ดเงินจำนวนหลายแสนล้านไปอุดหนุนกัมพูชาต่อปีเนี่ยแล้วกัมพูชาจะอยู่ยังไงวุ้นเส้นถูกกดดันอย่างหนักครับตอนนี้คือพูดง่ายๆคาบเกี่ยวว่า อาจจะเกิดความระส่ำระสายภายในอย่างหนักเหมือนกันนะครับ